สวัสดีครับ สำหรับทีมงานอีสานพลัดถิ่นก็มาเบิ่งกันอีกนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เป็นการฉีดยาหมูแม่พันธุ์ครับ โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับเนาะ หนุ่มอุดรครับ เบิ่งครับ เสียบเอาจะเบาครับ นี่ครับ ทีมงานเฮาครับ ฉีดยาหมู อ้าว อันนี้ฉีดยาหยังครับ
ฉีดยาวัคซีนครับ
วัคซีนเกี่ยวกับหยังครับนี่ครับ
เกี่ยวกับหมูติดเชื้อครับ
อ๋อ ป้องกันหมูติดเชื้อนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวโรคระบาดครับ นะครับ เชี่ยวชาญขนาดเลยครับ ได้แล้วบ่ทีมงาน แล้วแล้ว
ห้องคุณครับ มาดิ
เอาคอกพี่ครับ มานี่ครับ โอ้ย โอ้ย ทีมงานก็มีคู่ค่าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ฉีดไปเรียบร้อยนะครับเนาะ เอาคลิปต่อไป เอาไปครับทีมงานครับ ไปครับ นำหน้าไปครับ ไปทางไหนครับ เอาทีมงานมาเร็วครับ เร็วครับ ตามมาครับ นี่ก็คอกหมูนะครับนะ ปื๊ดโธ่ หลายขนาดครับ ทีมงานไอ้นี่ฉีดเกี่ยวกับหมูใหญ่นะครับเนาะ หมูขุนครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาว่างงานครับ เฮ็ดงานสบายครับ งานสบายรายได้ดีครับ อันนี้ก็เป็นหมูพ่อพันธุ์นะครับเนาะ ถ้าเสื่องอย่างเดียวครับ หมูตัวนี้ นี่ครับ พ่อพันธุ์ครับ อันนี้ก็เตรียมท่าผสมนะครับเนาะ นี่ก็ได้ ฉีดตัวใดครับ ทีมงานครับ
ห้องนี้ครับ
โอ้ ห้องนี้นะครับเนาะ เบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นยาฉีดนะครับเนาะ นี่ก็ได้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นยาคือกันแหละครับ ป้องกันหมูติดเชื้อครับ โรคปากเท้าเปื่อยครับ ช่วงนี้หน้าหนาว โรคระบาดหลายครับ เอาครับ ทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับเนาะ อันนี้ก็ฉีดผู้เดียวครับ อันนี้ก็กำลังใจนะครับเนาะ กำลังใจสำหรับทีมงานครับ มาจากจังหวัดใดครับ
โอ้ มาจากอุดรธานีครับ
อุดร อยู่บ้านไหนครับ
อำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญนะครับเนาะ สังคอมครับ ทีมงานก็เชี่ยวชาญขนาดครับ กลับบ้านไปผู้ใดเปิดฟาร์มหมูก็จ้างประสิทธิ์ได้เนาะครับเนาะ ผสมหมู ผสมพันธุ์หมูก็เก่งขนาดครับ โอ้ เชี่ยวชาญครับ นี่นะครับเนาะ อันนี้ก็กำลังใจนะครับเนาะ สองคนครับ
ทีมงาน ทีมงานครับ
ทีมงานครับ ให้กำลังใจครับ ครับ ทีมงานครับ สำหรับฉีดยาหมูก็ห้าตัวก็เปลี่ยนเข็มเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ตามเทคนิคก็ได้ แต่ฉีดอีหลีก็บ่รู้ว่าจักเข็มนะครับ เพิ่นเปลี่ยนก็ได้ <laughs> แม่นบ่ครับ อ๋อ ทีมงานบอกว่าเอาจนงอบ่ครับ อันนี้ก็เป็นหลักปฏิบัตินะครับเนาะ แต่ความจริงก็ต้องห้าตัวนะครับเนาะ เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง อ้าว นี่แบตเบิดแล้วครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ